สวัสดีในช่วงค่ำๆครับพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำมาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม เป็นรูปเหมือนปั๊มปี สองสี่แปดสอง นะครับพิมพ์ต้องจัดว่าเป็นพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ที่หายากก็จะมาให้กับพี่น้องได้ชมความ คลาสสิกและรูปแบบนะครับ เนื่องจากว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากนะครับ ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นมีดหมอไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนปั๊มรูปหล่อ ผ้ายันเสื้อยันพระงาแกะล้วนแต่เป็นของที่พบเจอได้ยากนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้ผมได้มาจากชาวบ้านที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับจะได้นำมาให้กับพี่น้องได้ชม เมื่อเช้าก็ทำวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอไปทำให้ให้ไป ทำไปสองวิดีโอปรากฏว่า ทำไปแล้วเสียงไม่มีนะฮะวิดีโอเสียงไม่มีก็ต้องลบใหม่นะครับพอดีผมไปธุระไปอะไรมาก็เลยไม่ได้ทำต่อเนื่องก็เลยกลับมาทำในช่วงเย็นๆทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นวิดีโอแรกถ้าอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับตรงนี้เป็นช่องทาง ติดต่อกับผมได้นะครับทั้งพี่น้องท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ชม วัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นรูปเหมือนปั๊มปี สองสี่แปดสอง เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่ง พระรูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้ก็จะมี การสร้างด้วยวิธีการปั๊มกระแทกนะฮะปั๊มกระแทก บล็อกนั้น เรียกว่าบล็อกแรกๆนะฮะบล็อกแรกๆเนี่ยที่ปั๊มออกมาแล้วสวยงามสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรพวกนี้เราเรียกว่าพิมพ์ เอ นะครับ พอปั๊มปั๊มไปพิมพ์เริ่มแตกเริ่มแตกเริ่มชำรุดอ่าอันนี้ก็แยกเป็นพิมพ์ B หรือพิมพ์สองนะครับ พอ ปั๊มไปอีกมันชำรุดมากขึ้นเราเรียกว่าพิมพ์ C หรือพิมพ์ที่สามนะครับ แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆมันแตกหน้าแตกหลังเลยเราเรียกว่าพิมพ์ D หรือพิมพ์ที่สี่นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ D นะครับเป็นพิมพ์ D หรือพิมพ์ที่สี่ เนื้อที่ใช้ในการสร้าง พระชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าแต่ที่ผมจะให้ชมเนี่ยให้ชมเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าพิมพ์ดีหรือพิมพ์ที่สี่นะครับ นี่ พระองค์นี้เคยผ่านการประกวดมานะครับเคยผ่านการประกวดและได้รับรางวัลที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะนี่ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็ เอามาให้กับพี่น้องได้ชม มาดูลักษณะนะครับ ดู ดู ลักษณะต้องให้ดูเป็น เป็นพระปั๊มก่อนนะครับไม่ใช่พระหล่อพระฉีดนะเป็นพระปั๊มก่อนนะครับ พระปั๊มธรรมชาติของพระปั๊มกระแทกก็จะมีการ ผิวของเขาจะตึงจะคมจะชัดนะฮะตึงคมชัดนะครับถึงจะแตกก็แตกคมๆนะ แตกคมๆพอดีผมทำวิดีโออยู่หน้าบ้านนะครับอยู่ต่างจังหวัดแต่นี่ก็มีเสียงรถเสียงลาอะไรเข้ามา ก็จะเข้ามารบกวนในวิดีโอด้วยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยอ่าเรามาดูธรรมชาติของผ้าปั๊มนี่เป็นเนื้อปากก้านะครับเนื้อซีดๆเนื้อ เราเรียกว่าเนื้อซ้อนไอช้อนซ่อม หรือเนื้ออัปปาก้าเราดูธรรมชาติของผ้าปั๊มก่อนกันแล้วกันนะครับนี่เป็นเนื้อตึงๆคมๆแบบนี้นะ ตึงๆคมๆแบบนี้เลยเราเรียกว่าพระปั๊มนะครับพระปั๊มธรรมชาติของพระปั๊ม อ่า เมื่อเป็นพระปั๊มเขาจะมีการแต่งข้างเนี่ยรอยตะไบ แต่งข้างอย่างนี้นะครับ แต่งที่ ศีรษะของหลวงพ่อนะมีรอยตะไบเนี่ยมีรอยตะไบแบบนี้นะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ ด้านหลัง นะครับ นี่ ตึงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีร่องรอยการแตกคมๆนะ นี่ คอเส้นคอนี่คมชัดนะครับ การแต่งการตะไบพวกนี้บ่งบอกถึงลักษณะ เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้นะ เป็นเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตของพระชุดนี้ที่เราจะ สังเกตแบบคนเก่าๆคนโบราณโบราณที่เขา บอกต่อกันมาก็คือเราดูพิมพ์ที่สี่นี่นะครับหรือว่าพิมพ์ดีเนี่ย คอคอจะเส้นคอจะมีการแตกคมๆแบบนี้นะ เนี่ยแตกคมๆแบบนี้ บางที อ่าเนี่ยรอยแตกจะแตกตั้งแต่จมูกลงมาคางวิ่งมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีในพิมพ์หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์สามนะครับ อ่าเกิดขึ้นที่พิมพ์สี่นะแตกมากแตกน้อยก็จะแตกนะครับถ้ามันแตกมากเนี่ยบริเวณคอเนี่ยนะฮะบริเวณคอเนี่ยถ้าแตกมากๆเลยนะ ถ้าแตกมากๆในบริเวณคอก็จะมีรอยตะไบ เนี่ยบริเวณคอนี่ก็จะมีรอยตะไบรอบเลยนะเพราะมันแตกมากนะครับ แต่นี่ก็คือถือว่า อ่า เป็นธรรมชาติ ของพิมพ์ที่สี่นะเนี่ยรอยแตกในลักษณะแบบนี้นะ อ่าดูหน้าตา พิมพ์ที่สี่นะครับ นี่ ดู ความคม ในร่องหู นะครับ ริ้วจีวรคมๆแบบนี้นะ นี่ริ้วจีวรคมๆและในซอกแขนจะเห็นเส้นแตกคู่เห็นไหมครับนี่ในซอกแขนตรงข้อพับเนี่ยตรงข้อพับนี่จะมีเส้นแตกคู่ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็จะมีเส้นลางๆแตกยิบๆตลอดตลอดซอกแขนเลยนะครับตลอดซอกแขนเลย นี่เห็นไหมครับ แบบนี้และบริเวณแขนนี่ก็จะมีเนื้อล้นเนื้อเกินซึ่ง ช่างเขาก็จะมีการแต่งหลายคนนะครับก็จะตะไบออกไปตะไบมากตะไบน้อยนะครับตะไบน้อยก็แขนก็จะรีบเลยนะครับ ถ้าตะไบมากแขนจะรีบตะไบน้อยแขนก็จะอ้วนๆแบบนี้หน่อยนะครับ นี่นี่คือลักษณะธรรมชาติของอที่จุดที่เราจะสังเกตนะ แล้วบริเวณตัวหนังสือนี่ บริเวณปลายเท้านะครับ ทำไมผมจะชัด เนี่ยรอยแตก จากปลายเท้าของหลวงพ่อนะครับ รอยแตกนี่ ปลายนิ้วเท้าเนี่ยรอยแตกบริเวณนี้วิ่งมาถึงวอแหวนนี่นะครับ อันนี้ก็คือธรรมชาติของพิมพ์ที่สี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แสงมันไม่ได้นะ เห็นไหมครับรอยแตกจากปลายนิ้วเท้าของหลวงพ่อวิ่งมาถึงวอแหวนเนี่ยอันนี้ บางองค์ก็บางบางองค์ตรงนี้ก็ยังไม่แตกนะบางองค์บางองค์สำหรับพิมพ์ที่สี่ตรงนี้ก็ยังไม่แตกนะแต่ส่วนมากจะแตกนะครับแตกมากแตกน้อยก็จะแตกบริเวณนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดตรงคำว่าเดิมเนี่ยหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเส้นสระอินะฮะคำว่าเดิมเนี่ยมันจะมีเส้นสระอิวิ่งมาเชื่อมกับดอเด็กเห็นไหมครับ อ่าเดิมเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเชื่อมกันในลักษณะแบบนี้ นี่คือการดูแบบคนโบราณโบราณเรียกว่า นักสะสมรุ่นเก่าเขาแนะนำกันมานะครับ อ่าตอนนี้ จุดที่ผมจะใช้จ่ายตังค์เนี่ยมันอยู่บริเวณนี้นะ นี่ เราต้องตะแคงอย่างนี้เลยนะเราต้องตะแคงอย่างนี้ ตั้งๆแบบนี้แล้วก็ส่องดูนะครับมันมี ธรรมชาติให้เราพิจารณาเยอะเลยบริเวณนี้นะครับจุดจ่ายตังค์สำหรับผมนะครับบริเวณนี้ อ่า แสงไม่ได้นะ ทำไมจะ นี่บริเวณนี้ ท่านต้องสังเกตดูดีๆนะสำหรับบริเวณนี้มันมีจุดสังเกตเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเนี่ยบริเวณริ้วบริเวณอะไรพวกนี้นะบริเวณในร่องธรรมธรรมชาติของการแตกของเขาเนี่ย นี่นะครับบริเวณนี้ อ่า อันนี้หนึ่งจุดนะครับที่เราจะใช้เป็นจุดสังเกต นอกเหนือจากที่คนเก่าๆเขา จุดที่เขาบอกมานะครับ มันยังมีอีกเยอะมันยังมีอีกเยอะ นะครับโดยเฉพาะบริเวณนี้ เนี่ย บริเวณร่อง สังคาเนี่ยบริเวณร่องสังคาบริเวณร่องพวกนี้นะครับมันมีจุดที่เราจะใช้ จำไว้เป็นจุดจ่ายตังค์นะอีกเยอะ นะครับความคมความชัดการแตก และก็บริเวณร่องสังคาเนี่ยร่องหยักของสังคานี้มันจะมี ใยบัวหรือว่ามีเส้นที่มันเชื่อมต่อกันมาอยู่นะครับมันไม่ได้ตัดขาดสักทีเดียวนะครับ นี่คือจุดพิจารณาที่พิจารณาคร่าวๆเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ สำหรับรายละเอียดอะไรต่างๆเราต้องไปหาพระองค์จริงเอามาศึกษาแล้วก็ เอามาใช้เป็นจุดพิจารณาสะสมของเรานะครับทางด้านหลัง ก็จะมีการแต่งตะไบ แบบนี้นะบางองค์ก็จะแทงเป็น ลายจีวรนะแต่องค์นี้ไม่ได้แทงเป็นลายจีวรนะ ศีรษะของหลวงพ่อจะบุ๋มๆแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นคอ นี่เส้นคอคมๆเลยแบบนี้นะครับ นี่เส้นคอคมๆแบบนี้ แล้วก็กล้ามเนื้อตรงบ่า ด้านหลังเนี่ยเป็น มัดๆเลยนะครับ นี่ความคมชัด และรอยแตก รอยแตกบริเวณซอกแขนเนี่ยนะครับ สำหรับพิมพ์ที่สี่เนี่ย มันมีเอกลักษณ์มากแล้วแต่ใครจะจำเลยนะครับบริเวณนี้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ นี่บริเวณนี้ให้เราสังเกตดีๆแต่เราต้องมีของอยู่กับตัวนะมีของอยู่กับตัวสักหลายๆชิ้นผ่านมือหลายๆผ่านมือหลายๆองค์นะครับเราก็จะเข้าใจใน ใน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 จุดพวกนี้ นี่ นี่รอยตะไบนะครับ สังขาเป็นร่องอย่างนี้เลยนะสังขาติเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับ นี่สำหรับพิมพ์ดีเนื้อปากก้าเป็นเนื้อที่หายากสร้างน้อยนะครับเนื้อปากก้าส่วนมากก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อปากก้าถ้าเป็นพิมพ์ A สวยๆเนี่ยนะครับราคาหลักล้านเลยนะพิมพ์ A กริปสวยๆเนี่ยราคาหลักล้านนะครับ ถ้าอย่างสภาพใช้ๆก็สี่แสนห้าแสนเจ็ดแสนไปนู่นเกือบเกือบล้านนู่นเลยนะครับ เนี่ยอย่างองค์นี้ก็ต้องถือว่าเป็นพระที่อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับสภาพที่ดี นี่ เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะ นี่เป็นพระที่ดูง่ายเป็นพระผ่านการประกวด ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะองค์นี้นะนี่นี่เห็นไหมครับได้รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับนี่ นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นยันพิเศษไม่ไม่เหมือนกับองค์อื่นทั่วๆไปองค์อื่นทั่วๆไปก็จะจานยันนะโมพุทธายะนะครับ แต่นี่จานเป็นยันนะซ่อนหัวนะครับ เป็นจานนะซ่อนหัวนะเป็นยันพิเศษนะครับ ซึ่งยันพิเศษสำหรับพระในพิมพ์นี้ เอ่อก็ยังเห็นอยู่นะฮะหลายองค์อยู่นะเห็นหลายองค์อยู่แต่ส่วนมาก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็นจานยันนะโมพุทธายะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับไอ้ยันพิเศษพิเศษเนี่ยมันก็จะมีน้อยมากอันนี้ถือว่าเป็นยันพิเศษนะครับ อ่าเป็นยันเป็นยันพิเศษที่พบเจอได้น้อยนั่นเองนะครับนี่ ยันเป็นตัวนะและเป็นนะซ่อนหัวด้วยนะครับ คล้ายๆกับเป็นพระมหาอุดอะไรเมตตามหาอุดอะไรประเภทนั้นนะ พิมพ์ดีชื่อดีนะครับชื่อดีผู้ที่บูชาก็จะดีในทุกๆเรื่อง อ่าโชคดีไปดีมาดีธุรกิจดีนะฮะธุรกิจดี นี่ เดินทางก็ปลอดภัยดีนะไปไหนมาไหนก็ดีนะพิมพ์ดีเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดเป็นเคล็ดตามชื่อนะ นี่ นะครับในซอกแขนก็จะมีเส้นแตกคู่นะ นะครับ กล้อง ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ตกเย็นแสงไฟไม่ได้เลย ไม่ได้จริงๆนะครับ กล้องไม่ได้เลย โน่นนะเออไหนเห็นไหมครับ นะมีเส้น แตกยิบยิบยิบ อยู่ในร่องแขนแบบนี้ร่องจีวรลึกๆชัดๆแบบนี้นะครับ อองค์นี้ถือว่าเป็นพระผิวสะอาดเลยนะครับ เป็นพระผิวสะอาด นี่ ร่องหูนี่เป็นการแต่งตะไบที่ เป็นเอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้เลยนะนี่เป็นการแต่งตะไบ นี่แบบนี้นะครับ โอเคครับแสงไม่ได้นะครับมันจะมืดแล้ว ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไม่รู้จะมีเสียงอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดวิดีโอดูนะครับ ว่ามี จะมีเสียงหรือเปล่าเมื่อเช้านี้ ทำไปแล้วไม่มีเสียงนะครับทำไปแล้วไม่มีเสียง เดี๋ยว พอเสร็จจากวิดีโอผมจะลองอัปโหลดขึ้น ให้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 ท่านได้ให้ท่านได้ชมนะครับ โอเคครับพี่น้องที่ ติดตามผมอยู่เป็นประจำนะครับอยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ก็ได้และถ้าหากว่า จดไม่ทันท่านก็ไปดูที่หน้าปกวิดีโอผมแปะเบอร์โทรแปะเบอร์ไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ท่านที่จะติดต่อทางไลน์นะพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆเป็นครั้งแรก ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการสะสมเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ เย็นนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออาราธนาบารมี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมนะครับ ปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।